อย่าอึอะนะ นั่นไง
นะ
บอกแล้ว
เอ้ย
เอ้า
เผ็ดค่ะ โอ้เผ็ดจังเลยค่ะ
พ่อเอามาไม่ไปพูดกับแม่เลยเอาไป ที่ไหน
จะคุยกับแม่
เอามานี่
อะไรแม่
เอามานี่คุยกับแม่หน่อย
อุ้ย
อะไรแม่ให้คุยเลย
พะนะ
อะไรแม่ยายจะให้ฮึบหนูนั่งด้วยนะพ่อ
พ่อดี
อ่ะหนูนั่ง
ค่ะ
หนูนั่งด้วย
ด้วยกันหนูนั่งด้วยกันไง
เอา
กัน
หนูนั่งด้วยกันไง
แม่ไม่เป็นแบบนี้
โอ้ยอุ้ยทำไมเป็นแบบนี้กดดูสิของเราอ่ะเป็นไหมอยู่ไหนลูกอันนี้นี่ไงนี่ไง
พ่อ
อึ๊บ อุ้ย
นะ
อุ้ยน้องพลอยเป็นแบบนั้นน่ะ แง่
พ่อเอามานี่คุยกับแม่หน่อยพะนะ
แม่
อ่ะว้าย
นอนกับพ่อเลยนะวันเนี้ย
ไปนอนกับพ่อไหม
ไม่ใช่กับพ่อฉัน
พ่อเป็นแบบนี้
บอกผู้เดียวพ่อย
ขอดูตาเหมือนแม่
ตาเหมือนแม่เหรอ
ทุกคนยังไงล่ะ
กลัว
เอ๊ะน่ารักเลย
น่ารักไหม
เสียงหนึ่งเสียงสอง
อืมอุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ย
ไดโนเสาร์
เอ๊ะดำโดนถ่ายดูที
อืม
แม่ทำไดโนเสาร์สิ
พ่อ
เออ
หนูเป็นลูกสาวไอ้ค่ะ
ลงตรงเตะ
เอาพ่อเป็นแบบนี้
ปลาขาวเตะ อืม โอ้ยแม่ไดโนเสาร์
แม่แต่ลูกของหนู ไปดูด้วย
ดูด้วย
มันมีเครื่องเดียวต้องดูด้วยกัน
ดูด้วยกันลูกดู
ดูเค้กก่อน
กดสิ เค้ก Happy birthday to you Happy birthday ร้องสิ ร้องก่อนร้องก่อนค่อยเป่า
ร้องด้วยสิ
ร้องก่อนเอาพ่อพาร้อง Happy birthday
ชูดู
to you Happy birthday to you
ไอ้หอย บางหอยมา
Happy birthday Happy
บางหอย ไป
อุ้ย
บางหอย ฮ่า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 
อ้าว
จ้าโล ว้า จี อันนี้ไปละเนี่ยของหนู
โอ้ยค่อย
เอ๊ะพ่อ
พ่อออกมาไหนขายของ
จ๋า มาเดี๋ยวพ่อจะไปทำหมูกระทะกินนะเดี๋ยวพ่อลงจะขายของก่อน เอาถือเอาโอเค ทุกคนครับใครที่ฟังราคาไม่ทันกดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้วันนี้เรามีครีมอาบน้ำนะครับ Moisturizing Shower Gel สูตรออร์แกนิกของปุริสายนะครับ ในราคา3ขวด900 บาทเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้นะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับ มีเก็บเงินปลายทางแล้วก็ แชมพูแก้ผมร่วงตัวนี้3ขวด900 บาทเช่นเดียวกันนะครับปกติเราขาย 1ขวด 390 2ขวด1ขวด390นะครับแต่วันนี้เราขาย1ขวดแค่
พ่อ หายไปหมดเลย ตอนนี้กินไหม
แม่วางสายแล้วเหรอ วันนี้เราขาย1ขวด
กินได้นะ
350 3ขวด900 บาทราคาเดียวกันนะครับแชมพูสูตรออร์แก